สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวฟังสนุก เมื่อวันก่อนแอดได้เข้าไปอ่านเจอผลสำรวจของคนที่มีอายุเกิน100ปี แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ว่าเขาคิดอะไรหรือทำอะไรหรือรับประทานอะไรที่คล้ายคลึงกันบ้างที่ทำให้เขามีอายุยืนเกิน100ปีแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงวัยในการรักษาคุณภาพชีวิตขณะที่แก่ตัวลงแล้วก็คืออะไรคะ ลองมาฟังกันดูนะคะ คำถามนี้แต่ละคนต่างมีคำตอบที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพคือสิ่งที่สำคัญ บางคนก็บอกว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสำคัญกว่า แต่บ้างก็ว่าการรักษานิสัยที่ดีเป็นเรื่องหลัก และบางคนกลับมองว่าการเลี่ยงบุหรี่และเหล้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้าม นั่นก็คือเรื่องจิตใจนั่นเองค่ะ หากเราจะสังเกตให้ดีนั้น คนสูงวัยที่มีอายุยืนยาว มักจะมีลักษณะเด่นก็คือจิตใจที่ดีมาก มีความมั่นคงทางอารมณ์ หายากนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ที่จะโกรธง่าย ยิ้มได้แม้ในทุกสถานการณ์ของชีวิตเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังเป็นที่รักของคนรอบข้างอีกด้วย นี่คือข้อสรุปจากการสำรวจผู้สูงอายุวัยที่มีเกิน100ปีจำนวน 720 คน ในเมืองเฉิงตู โดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน ประเทศจีน และการวิจัยติดตามผลเป็นเวลา 3 ปี กับผู้สูงอายุ 700 คนของนักวิจัยชาวอเมริกัน ตอนนี้เรามาฟังกันว่าทำไมสภาวะจิตใจที่ดีจึงเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับอายุยืน อันดับแรกเลยนะคะ การรักษาทัศนคติที่ดีนั้นช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลก WHO และสถาบันวิจัยสุขภาพจิตบางแห่ง บอกว่าความรู้สึกด้านลบที่สะสมเป็นเวลานาน ส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายอ่อนแอลง และเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังมากขึ้น การที่คนเรานั้นมีทัศนคติที่ดีนั้น ช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนที่เป็นอันตรายในร่างกาย ซึ่งส่งผลดีต่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นด้วย ประการที่2นั้นก็คือ การรักษาทัศนคติที่ดี ช่วยส่งเสริมความสมดุลของระบบฮอร์โมนในร่างกาย ความสมดุลของระบบต่อมไร้ท่อมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสุขภาพ เช่นต่อมไทรอยด์ เต้านม มดลูก รังไข่ ต่อมลูกหมาก เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนต่างๆ หากระบบฮอร์โมนไม่สมดุลแล้ว ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของอวัยวะเหล่านี้ในระยะยาวด้วย อีกอย่างคือความเครียด ความกังวล และความโกรธ นั้นสามารถกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติโซนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแม้ว่าจะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินในระยะสั้นๆได้ แต่ถ้าร่างกายผลิตฮอร์โมนนี้มากเกินไปในระยะยาว ก็จะส่งผลเสียต่อระบบต่างๆของร่างกายหลายๆระบบเลยทีเดียวค่ะ ประการที่ 3 การมีทัศนคติที่ดีนั้นช่วยส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพ หากใครที่อยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ดี มักจะนอนหลับได้ไม่เต็มอิ่ม เพราะอารมณ์ลบนั้นมีผลให้เกิดความผิดปกติในการนอนได้ แต่หากเรามีจิตใจที่มั่นคง อารมณ์ดีและรักษาสภาพจิตใจที่ดีได้นานๆ คุณภาพการนอนก็จะมักจะดีตามไปด้วย ส่วนประการที่ 4 นั้น การรักษาทัศนคติที่ดีนั้น ช่วยป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังบางชนิดได้เลยนะคะ โรคเรื้อรังหลายๆโรค เช่นความดันโลหิตสูง เบาหวานชนิดที่ 2 โรคหัวใจขาดเลือด และมะเร็ง ต่างก็มีความเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ไม่ดี หากคนเรามีจิตใจเศร้าหมอง โอกาสที่จะเป็นโรคเหล่านี้ก็สูงขึ้นตามไปด้วย และหากผู้ป่วยยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ก็จะเสี่ยงต่อภาวะอันตรายได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง หากมีอารมณ์ตื่นเต้นหรือเครียดมาก จนความดันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็อาจเสี่ยงให้เกิดโรคหลอดเลือด หัวใจหรือว่าลิ่มเลือดอุดตันในสมองเฉียบพลันได้ง่ายนะคะ คนโบราณได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของความยืนยาวในชีวิตไว้นานแล้วว่า หากใครไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ก็จะกลายเป็นทาสของความรู้สึกเหล่านี้ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างมนุษย์กับสัตว์ นอกจากความคิดอย่างอิสระแล้ว ยังอยู่ที่การบริหารจัดการอารมณ์ ของตนเองได้อย่างดีอีกด้วย นี่เองก็คือเหตุผลที่คนโบราณมักจะกล่าวว่า คนที่ยิ้มบ่อยๆ จะดูอ่อนเยาว์ลงถึง 10 ปี นั่นเองนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่า ผู้สูงอายุจะบริหารจัดการอารมณ์ของตนเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร ควรลดความคาดหวังลงให้มากที่สุด เพราะยิ่งเราคาดหวังสูง ความผิดหวังก็ยิ่งมากตามไปด้วย เมื่ออายุเรามากขึ้น อาจทำอะไรได้ไม่มาก การปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติ จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า ไม่ควรบังคับตัวเองจนมากเกินไปนะคะ อันดับที่2ก็คือ หลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นมากเกินไป ผู้สูงอายุทั้งหลายมักชอบเข้าไปจัดการเรื่องบ้าน เรื่องประเทศ หรือเรื่องโลก แต่การทำเช่นนี้ทำให้เหนื่อยล้าได้ง่าย สิ่งที่ควรโฟกัสก็คือ การดูแลตัวเองอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ บทความเขาบอกว่า เพื่อรักษาความสงบสุขในครอบครัวนั้น หากผู้สูงอายุอยากมีความมั่นคงทางอารมณ์ ควรพยายามรักษาความสามัคคีในครอบครัวไว้ให้ดี เพราะเมื่อครอบครัวของเรานั้นขาดความปรองดอง ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นภายในครอบครัว ในบรรยากาศต่างๆ สิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ เช่นนั้นแล้วก็จะมีใครอยู่ได้อย่างยืนยาว จริงไหมคะ สำหรับวันนี้แอดก็จะมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าแอดเจออะไรที่น่าสนใจดีๆ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ